ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อแล้วก็พระพุทธเจ้าทุกรูปด้วยครับผม แล้วก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่ และน้องๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยครับผม มาพบกันในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม เดี๋ยวพาไปดูมีเชิญชมให้ดูวันนี้สามต้นแบบเล็กๆนะครับผมดอกก็เล็กด้วย เดี๋ยวค่อยมานั่งคุยกันวันนี้วันนี้จะคุยยาวหน่อย เพราะว่ามีคำถามเข้ามา แล้วก็ก็เลยนั่งใน บริเวณบ้าน <laughs> เดี๋ยวไปดูไม้ก่อนสามต้นเดี๋ยวมานั่งคุยกันครับผม ครับผมสวัสดีครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้เป็นลูก ใช้ไรครับผม ต้นเล็กมากครับผมเล็กมาก แต่ก็ ความสวยก็ไม่น้อยเลยนะครับคุณป้า ใช่ไหมคุณพี่ครับผม อันนี้ลูกใช้ไรครับผมเห็นไหมสวยสวยเลยครับผม มาดูตัวนี้บ้างใช่ไหมครับแหมอยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ครับผมตรงนี้เองเนาะอันนี้เป็นหัสดีครับผม อันนี้ไม้ต้นเล็ก สวยไหมสวยอย่าทายนานอย่าทายนาน เดี๋ยวคุณพี่จะโมโห ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นเหลืองมังกรทองครับผมเหลืองมังกรทอง ก็ไม้ขนาดต้นเล็กวันนี้ให้ดูแค่สามต้นครับผมขี้เกียจยกไม้มาครับผมเพราะว่ายกไม้ เอาไปให้รับแดด <laughs> ก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้แหละ วันนี้ไม่มีงานนำเสนอครับผมไม่มีตัวไหนนำเสนอเลยครับผมเอาไว้เป็นวัน วันพรุ่งนี้แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมคุณพี่ แล้วก็จะค่อยมาช่วยเหลือ กันอีกครั้งนะครับผมคุณพี่ก็คุณพี่ก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับผมอย่าพึ่งไป หรือไปยังเอ่ย ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นไม้เล็กครับผมไม้เล็กเป็นไม้ สีชวนชมสีแบบเล็กๆจริงๆก็ว่าจะมาให้ครบทุกสีทุกสีเลยนะครับผมว่าจะเอาขาวม่วงชมพู แล้วก็อะไรต่างๆเหลืองแดงอะไรเหล่านั้นเอามาให้ดูครับผมวันนี้ ผมขี้เกียจยก ก็เลยเอามาแค่สามต้นเดี๋ยววันนี้จะพานั่งเล่นที่ไหนบ้านเนาะนั่งคุยกันในบ้านบ้างเพราะว่า หลายท่านก็อยากจะรู้จักว่าผมเป็นใครมาจากไหน นะครับผมก็เห็นถามกันมาบ่อยจังเลยว่าอยู่จังหวัดไหนเดี๋ยวมาพูดคุยให้ฟังครับผมเดี๋ยวไปนั่งคุยกันครับผม
บ่อในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด สุรินทร์ และบุรีรัมย์ ซึ่งเหล่านี้มีอัตราส่วนที่แตกต่างกัน ซึ่งในปัจจุบันกระทรวงดีอีสามารถส่งมอบกระทงจิตอาสาพระราชทานแก่ราษฎรในพื้นที่แนวชายแดนอีสานได้แล้ว
โอ้ย ครับผมก็ขอสวัสดีครับผม
กว่าหนึ่งล้านสองแสนกระทง
แม้เมื่อกี้ I love you มาก่อนเลยอันนี้เงาะ
นอกจากนี้ยังดำเนินโครงการบ้านพักพิงผู้ป่วยติดเตียง
เป็นผลผลิตจากบ้านผมเองครับผมเป็นเงาะ
หรือต้องไปฝึกอบรมกลุ่มผู้ปลอดภัยพื้นที่ชายแดน
คือบ้านผม จะอยู่ที่ศรีสะเกษครับผมเป็นคนศรีสะเกษครับผมอยู่อำเภอ
พร้อมอบรมความป้องกันจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งเป็นกิจกรรมโครงการในอดีต
อุทุมพรพิสัยครับผม
บาลอาหารปลอดภัย
เป็นคนที่อยู่ผมเป็นคน
ที่โรงเรียนบ้านท่าแห้งอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี
ก็เป็นคนนั่นแหละเนาะ จะอยู่ที่บ้านเปือยผมบ้านเปือยตำบลตาเกตอำเภออุทุมพรพิสัยครับผมจังหวัด
ขึ้นสำนัก โรงเรียนบ้านโนน บ้านโนนขาม สำหรับการจัดตั้งศูนย์รวมพันธุ์พืชสัตว์
ศรีสะเกษครับผม ก็
ศูนย์พันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสใต้
ที่ขึ้นชื่อที่บ้านผม จะเป็น ทุเรียนภูเขาไฟครับผมเนี่ยอร่อยมากครับผมอร่อยมาก
ทรงเป็นลักษณะจึงการโรงเรียนแบบ
หอมอร่อยมากแต่ผมยังไม่เคยกินเลย <laughs> อันนี้จะมีเงาะเงาะก็มีด้วยมีเงาะมีมังคุดมีทุกอย่างครับผมมีทุกอย่าง
และพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่เหลืองหางขาว
ก็ จะเป็นคนศรีสะเกษเด้อครับผมคุณพี่อยากเป็นคนอีสานผมเป็นคนอีสานเป็นคนอยู่
ร้อยเก้าสิบแปดตัว ทดลอง อาหารชนิดต่างๆเพื่อลดต้นทุน โดยใช้วัตถุดิบที่หาได้ในพื้นที่อาทิ
จังหวัดศรีสะเกษครับผมแล้วก็
ส่วนอาหารสิบส่วน
มีคำถามว่า คือบ่เห็นแฟนจักเทื่อเพิ่นว่า
เช่น ถั่ว
เวลาถ่ายงานเฮ็ดงานคือจั่งเห็นอยู่ผู้เดียว
ข้าวสารและมัน ปัจจุบันได้ส่งมอบให้ประชาชนตามแนวชายแดนอีสานใต้
ก็ อยู่บ้านนี้ก็จะมีผมมีพ่อมีแม่สามคน ผมเอง
โอกาสนี้ทรงระนาบถึงไก่เสียง
ทางอีสานเพิ่นจะเอิ้นว่าผู้บ่าวแนวครับผู้บ่าวแนวเป็น
ว่า งานในการพระราชทานอาหารไก่ในโรงเรียน
เป็นผู้
ทั้งนี้กองทหารราบที่
ผู้ชายที่โสดไม่มีแฟนเป็นคนที่มีอายุมากแก่แล้วประมาณนั้นประมาณนั้นคุณพี่
หก พระราชทานไก่จำนวน ชายแดน จำนวนโครงการไปถึง
<laughs> ก็
โดยพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผัก
อันนี้ดูข่าวไปด้วย
ไก่ ปลาและ
ก็ มีคุณพี่หลายท่านมากที่
พันธุ์ ประชาชน นับเป็นเครื่องมือในการ
ที่ว่าอยากได้ไม้ไปเลี้ยงว่าอยากจะช่วยเหลือแต่ก็วิทย์ไปแล้ว
โครงการ ความเป็นอยู่
<laughs> โอ๊ยเราไม่เอาแล้วไม้เธอเราไปแล้ว แหมยากจังซื้อไม้จากเธอนี่
โอกาสนี้พระราชทาน ณอาคารโครงการอาหารความดีว่า
แหม ไม้ไม่เคยมีครับผมยังไม่สวยพอที่ส่งให้นะคุณพี่ก็ต้องขอโทษด้วย
อย่างจริงจัง หลังจากทรงประสบ
นะครับผม
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ก็
ทำให้ทรงได้ดำเนินไม่ได้เป็นเวลาสี่ปี
ผมว่าจะพูดอะไร ลืม ลืมซะงั้นเลย ลืมซะงั้น
จากการดำเนินของโครงการ
<laughs> คิดไม่ออกก็
นิเวศผ่านออนไลน์ต่อเนื่อง
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน คุณลุงด้วย คุณป้า คุณน้าคุณอา คุณยายด้วยผมคุณยายก็หลายท่านเลยที่ให้กำลังใจเนาะที่ว่าอยากจะได้ไม้ไปเลี้ยงก็ขอบพระคุณที่สุดนะครับผมคุณยายครับผม ก็วันนี้ที่บ้านผม ฮ้อนฮ้อนนะครับอยู่ศรีสะเกษฮ้อนแห้งครับเขาจะว่าฮ้อนแท้ๆฮ้อนอีหลีฮ้อนกระดอกกระเดีย <laughs> จะประมาณสั่นเลยครับผมประมาณจังสั้นจังสั้น ก็ขอบคุณ จะพูดทำไมครับว่าก็ <laughs> จะขอบคุณทุกท่านที่สุดครับผมที่เป็นกำลังใจให้ผมให้ยูทีสารให้ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ก็ขอบคุณทุกท่าน ผมว่าจะพูดเรื่องอะไรลืมไปแล้ว ว่าจะบอกเรื่องเรื่องอีหยังนั่นเห็นบ่ไล่เข้ามาน่ะเห็นบ่จะมีคุณพี่นะส่งวิดีโอส่งข้อความดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาด้วย ให้ทุกวันทุกวันขอบพระคุณมากๆที่สุดครับผม ก่อนนอนก็ยังส่งสติ๊กเกอร์ให้ขอบคุณที่สุดเลยตอนเช้าด้วย ก็มีกลุ่มของคุณลุงทางเมเจอร์ทาง Facebook ด้วยกับขอบคุณมากๆที่สุด ทาง Facebook ผมไม่ค่อยได้เข้าไปเนาะนานๆจะเอาคลิปลงไปด้วย ก็ไม่ค่อยมีท่านไหนชมหรอกมีอยู่สิบกว่าท่านนี่แหละ <laughs> เป็นแฟนพันธุ์แท้ แล้วก็ทางช่องก็ไม่ค่อยมีใครดูแล้วมั้งตอนนี้
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
คุณป้าคุณลุงก็น่าจะไปหมดแล้วมั้ง
พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดหาเครื่องช่วยหายใจพระราชทาน
ไม่มีจิตไม่ไม่ ไม่ค่อยมีเนาะแต่ทางเพจเจอร์ไม่ได้เข้าไปโอ้ย
พยาบาลต่างๆ เพื่อใช้ในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคโควิด
บอแมนเพจเจอร์บอกผิดไปครับโอ้ยงงอย่างพอไป
สิบเก้า
แต่ทางเพจไม่ค่อยทางเพจอีกแล้วโอ้ย
ที่สำนักแพทย์กรุงเทพมหานคร
ทาง คิดอีกแล้ว
นางศรีวราสวยรอง
คิดอีกแล้วไหม ไม่ค่อยได้เข้าไปทาง Facebook
นคร
ครับผมแล้วก็
รับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จะมีทางเพจด้วย ไม่ค่อยได้เข้าไปครับผมก็
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
จะอยู่ที่ช่อง
ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
คือน้ำลายไหม <laughs> บอกร้ายจนไล่ผู้ปากแล้วครับ
ในการจัดหาเครื่องช่วยหายใจ
ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณ
ชนิดราคาไหลสูงจำนวนสามสิบสาม เครื่องพระราชทานแก่สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครเพื่อนำไปใช้รักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคโควิด
ก็ ลาเลยนะขอบคุณที่สุดครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สิบเก้า ในโรงพยาบาล